สวัสดีครับนี่ครับ พบกับผมครับดิวแพ็กแมนนะฮะและนี่ก็คือ Socialcam ของผมนั่นเอง วันนี้เรามาเที่ยวภูเก็ตครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวภูเก็ตกันครับ
ครับ
นะฮะ เรามาภาคใต้ครั้งแรกในชีวิตของเราครับผมและนี่ก็คือภูเก็ตครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเกาะภูเก็ตเสร็จ หรือเปล่าเราไม่รู้ครับ นะฮะเราเดินทางจากสุวรรณภูมิตั้งแต่เวลา 8:30 ครับผมแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่ภูเก็ตเนี่ย 10 โมงพอดีเป๊ะเลยครับผมแล้วเราก็ พอมาถึงปุ๊บเราก็ไปเยี่ยมชม วัดผาผุดหรืออะไรสักอย่างผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วก็ไปแวะแดกข้าวเที่ยงกันครับ
ขามัน ผุดขึ้นมาเลย
แล้วก็บ่าย 2แล้วก็ไปดูวัดฉลอง อะไรสักอย่างนึงแหละฮะ แล้วก็ไปดูกุฏิหลวงพี่แช่ม
ฉลองกรุง
หลวงพ่อแช่มหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้
แช่ม
แล้วเราพอดูเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อครับ เดินทางต่อมาถึงหอถือก็มาถึงโรงแรม5ดาวของเรานะครับโรงแรมครับนี่ครับโรงแรมดู โอ้โหร้อนร้อนร้อนอากาศร้อนโอ้โหรู้เลยอ่ะรู้เลยอันนี้ก็คือตึกของเราครับอันนี้คือตึกของเราทั้งหมดครับโอ้ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมนิดหน่อยฮะ แต่มันก็คืออันเดียวกับโรงแรมอันนั้นนะฮะโรงแรมเดียวกันเพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่ฮะชื่อโรงแรมว่า The Hotel Paradise The Royal Paradise Hotel Spa ครับผม and Spa ครับสุดยอดครับสวยครับสวยสวย นี่ครับข้างล่างมีสระน้ำครับนี่ก็คือคนในออฟฟิศของเราครับ ก็คือในที่นี้ก็คือ ไอ้ปาด อ๋อชิบหายแล้วบั๊กแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ที่บอกก็คือเฮ้ยเปิด แล้วอีกเรื่องนี้จะบอกคือเรามาภูเก็ตกันได้ยังไงครับเรามากันเป็นคณะทัวร์ชิชัยในภูเก็ตครับผมนะฮะเราก็คือบริษัทแม่เนี่ยเขาได้จัดเที่ยวภูเก็ตใช่ไหมดิม
ใช่
นี่ครับคนนี้คือน้องของเราเองครับชื่อน้องดิมครับ
อืม
เราไปติดตามเขาได้เฟซบุ๊กเขาฝากผลงานนะครับ
ผลงานอะไร ฮะ
ผลงานครับ
ผลงานอะไรองุ่นมะม่วงแตงโมดองเยื่อใยแตงโมเหรอ
นี่ครับน้องฟันรู้ครับเป็นน้องที่ เพื่อนแม่
ซนนะฮะ
เราฝากมาครับ
อยู่นิ่งๆไม่เป็นเลยนะฮะ
ฝากให้เรามาตัดหางไปวัดนะฮะ นี่ก็คือห้องพักของเราครับนี่ครับนี่คือเตียงครับเตียง ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเน็ตมึงเฮ้ยทำไมเน็ตเรากากจังเปล่าครับมันสะดุดตั้งแต่เลยนะฮะเนี่ยอัดอยู่ก็สะดุดอยู่นะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันครับ นี่แล้วเราก็จะมาสำรวจห้องน้ำห้องเราจะมาสำรวจ ห้องพักของเราครับผมนี่ก็คือโต๊ะสัมภาระครับนี่สัมภาระโต๊ะสัมภาระ มีโคมไฟ มีโคมไฟโต๊ะนี่ที่นอนอาบแดดไงพอบ่ายๆเที่ยงเที่ยงเย็นๆมันแดดส่องใช่ไหมดีอาบแดดได้นี่ก็คือห้องนอนของ นี่ครับนี่ก็มีเตียงใหญ่เตียงคู่แล้วก็มีเตียงเล็ก นะอันนี้ก็แบบซ้ำกันได้สบายๆหรือวันไหนทะเลาะกันก็เตียงนี้ฮะ นี่ครับผม
มันทะเลาะกันพอแย่งเตียงแม่งมันแย่เล็ก
ครับผม ต่อไปเราไปดูจุดต่อไปครับอันนี้ก็คือกระจกของเราครับโอ้อุปหล่อ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คือทางเข้าครับนี่คือกระจกแล้วครับ นะฮะ อันนี้คือทางเข้าครับทางเข้า ห้องเท่าไหร่นะ34
ปืน
34อะไรนะ
3419
3416 19 3419ครับ อันนี้ก็คือที่เก็บรองเท้าบวกกับตู้ซุปผงเสื้อผ้าหาเหวอะไรนะครับ นี่ครับจะอยู่ในจุดนี้ครับนี่คือรองเท้าของเราครับ และนี่ก็คือตู้เซฟนี่คือยังไม่ได้ทำได้เก็บของครับนี่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือพื้นกระเบื้องครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งมีเสียงโคตรเจ๋งอ่ะ นะฮะ มันไม่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะ ไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหมัน ต้องซ่อนสมบัติอะไรไว้อย่างแน่นอนนะแบบว่าถ้าเราพังมันได้มันจะมีหีบซ่อนอยู่ข้างหลังนะฮะ
นี่ว่านะพังไปเพื่อไปคนข้างล่าง ไม่เดี๋ยวเรียกว่าสักวันนะไอคนที่อยู่ข้างล่างไม่จะขึ้นมา เฮ้ย
มึง
อะไรอย่างนี้แน่ๆ
จะเคาะทำไม นี่ครับนี่คือห้องน้ำครับไปดูครับนี่ โอ้โหกระจกบานใหญ่ครับ ส้วมอ่างน้ำหนักตู้อาบน้ำพระเจ้า นี่ตู้อาบน้ำครับ อ่างอาบน้ำครับโอ้โหทุกโรงแรมที่เราเคยไปก็จะมีหมดนี่ก็ไดร์เป่าครับ ไดร์เป่าไดร์เป่า นะฮะนี่ก็คือ เฮ้ยใครเอาผ้ามาวางไว้ข้างล่างเนี่ยฮะ นี่ก็คือกระจกครับโอ้ มันแบบว่า มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบใครส่องเข้ามาเราก็ไม่ต้องกลัวครับเราปิดได้ครับไม่มีปัญหาครับ แต่ปิดยังไงเดี๋ยวขอดูแป๊บ นี่ครับปิดครับ
<laughs> คิดว่าไม่เห็นเหรอ นี่คิดว่าไม่เห็นเหรอ มันปิดได้แค่นี้
เฮ้ยปิดดิ ไม่เอานะไม่เอา
เอาละครับเราจะไม่ไว้ใจกัน
เฮ้ยหรือว่าไปแบบเคารพธงชาติ
ประเทศพระไทยประท้วงประเทืองประทาประเทืองประไทย
เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่อยากดึงแรงอ่ะยังไม่ทันได้นอนเลยอ่ะประเด็นอ่ะ แล้วทำเขาพังเดี๋ยวมันไม่ใช่เรื่องไง เดี๋ยวเฮ้ยแล้วดึงขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย
นี่
เฮ้ยติดว่ะงานเข้าแล้วไงพวกมึง เฮ้ยนี่ไงไปหนีไปหนี ไปหนี ไปหนี ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวเราจะเอาทางแก้กันทีหลัง นี่ประตูครับประตู บ้านบุกครับ อ๋อ นี่คือสภาพห้องน้ำเราเรียบร้อยนี่การล็อกกรแบบ บ้านๆนี่ โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยเลยเนี่ย ไปครับไป โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูห้องน้ำแป๊บแกจะไปไหนก็ไป
นี่ก็คือสภาพบ้านของเราห้องพักของเราเรียบร้อย เราภูเก็ตเราจะไปเจออะไรกันมั่ง เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากครับผมแค่นี้ครับบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ
เยี่ยม
เจริญพร